สวัสดีครับ นี่ <laughs> เขาจะไปเอาปูลูกพี่ นายพัน ไปไกลวะ
ประมาณสองโล
สองโล โอ้อุปกรณ์ด้วยกัน <laughs> เมื่อสิมานวันนี้ไปลองเบิ่งโอเค ทางไป อ่าเอาปูเนาะลูกพี่สองกิโลป่ะ นี่นะครับเดี๋ยวไปเบิ่งกันการขุดปูของลูกพี่นี่ นายพรานผมวันนี้ <laughs> สิมานหรือประมานเบิ่งกันครับ ทาง <laughs> เอาดีนะลูกพี่ ลงโคโลอยู่แถวนี้เลย
ได้แล้ว ได้แล้วจะพื้นเดี๋ยวนี้เนี่ยเดี๋ยวว่าการพื้นตัวยาง
โอ้ยพูดครับ บรรยากาศเนาะลูกพี่เนาะ อันนี้จักโมงบ่ายสามเนาะลูกพี่เนาะ
ประมาณนี้ละ
บ่แดดไปไหนมื้อนี้ บ่ายสาม แม่นบ่พี่
ที่เดียวไว้สามถุง
เออ โอ้โง่ควายครับคุณนะนี่บ้านผมได้นี่ มาลูกพี่ให้ลูกพี่พามา หาขุดปูมื้อนี้เฮาไปลองเบิ่งสิได้บ่ได้ลูกพี่ว่าหลายขนาดนี้ การขนาดนี้ มันถืออยู่บ่ลูกพี่
ว้าย
โอ้ลูกพี่ว่ามันถือได้นี่เนาะเอาเอาเอาเบิ่งลองเบิ่งโอ้ย เบิ่งเด้อพี่ <laughs> เบิ่งกระทางไปเอาปู โอ้ยได้การแล้วลูกพี่ พูดนะ
การ
โทษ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 
มาตรฐานเหรอ มาตรฐาน
<laughs> มาตรฐานขนาดเนาะ นี่พาลมนี่โอ้ยโดนลูกพี่ ได้การขนาดเนาะได้การลูกพี่นี่
ได้
ห้องขนาดนี้นี่ อันนี้ก็มีแต่ส่วนปาล์มพี่ครับฝั่งนี้ก็ส่วนเบอร์ลูกพี่นี่อันอ้อยบ่
เอ้อ้อย
อ้อยอันนี้เนาะ
โซลาร์หาสิไร่ละ
ว่าโท ห้าสิบไร่บ่ได้โอ้ยเอาเอา โอ้ยนี่แถวนี้บ่ลูกพี่ มาฮอดแล้วครับไปเบิ่งกันบ้านเขา อันทางคู่คุณคืออัน ไม้ก็บ่มี
ใบใบมันรุ่น
<laughs> บ่ หน้าแห้งบ่
นาเองใบเดียวนาเดียว
โอ้
นานาตึก
นี่ครับ อันนี้คืออันนี้ฟังเนี่ยอันนี้คือน้องสนุกบ่ลูกพี่
ครับน้องสนุก
อ๋อ โอ้ยนี่ก็บุกป้าฟ้าดงไปเจ๊กเนาะ
นี่แหละเอาเอามงเลยนะจอดมงเลย
เอานี่บ่ เอา <laughs> เบิ่งอุปกรณ์ <laughs> เอาได้ได้ลูกพี่เสียอายเขาได้เลย
เออได้เนาะ ได้แน่เว้ย
<laughs> ได้แน่บ่
ได้แน่
จักสิหลายสิน้อยเนาะ
เออ
เอาไปหาเบิ่งเขา ไปเบิ่งวิธีเพิ่นมานี่
โอ้จุดนี้โอ้มาไม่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 ละละ
ได้เด้
เห็น
เสื้อ
เห็นตัวหน่อยไหม
ใช่ดิ
นี่อยู่นี่แล้ว
เอาไหน
ของโว้ของของขยันของเลย
โอ้ยเบิ่งแถวนี้เบิ่งเบิ่งนั่นเลยเราวิ่งหูมันเอา
ฮะ
อันนี้หูเก่าดิ
หูไม่เนาะนี่ยังไปขี้
เสื้อ
นี่ไปคุยขี้มันอยู่น่ะมันเป็นห้อยมันอยู่น่ะ
โอ้บ่เห็นเนาะ
เห็นตัวมันเมื่อกี้นี่
แม่นบ่
เออ
เว้ยเอาเอาเบิ่งเอา <laughs> โอ้ย
เห็นตัวเลย ระวังระวังยีไปอันนี้นะ
อันนี้ครูเก้าเขามันบ่นี่
เก้าที่น้ำมันดักไป
อืมเบิ่งเอาเบิ่งเอาเอา โอ้ยเห็นเขาตัวเลยบอกกี่นี่
เห็นตัว
ได้บ่น่ะ
เอาให้มาให้มา ตัวนั้นตัวนั้น
โอ้บ่เห็นได้สิ
เห็นไหม
โอ้สีคู่กว้างเลยลูกพี่
อืมกระปูก็ก็ก็ขึ้นมาก่อนใจเย็น ไม่ได้ให้ได้หรอกใจเย็นนะ
<laughs> โอ้ย ลุ้นขนาดนี้
ไม่ให้ดูเนี่ย
ลุ้น
บอกมีการลีลาเลย
ลุ้นเลย
เอาให้ไปก็เจอเดี๋ยวเห็นแล้วใจเย็นให้เห็นน้ำมาด้วย
เห็นปะ
โอ้อีสายบอกเขาท่าไปเดี๋ยวเขาเตะ เอาจริงนี่มันเอาดินเลย
เอา ใจหูมันนี่ เป็นบ่พี่ออกมาแล้วปะ
อืม ยังไง จะฟ้าจะฟ้าโอเค
เอา
นี่ขี้ไปซะอีกไปนี่ นี่นี่นี่ ตัวนี่ไปไหนบ้างตัวนี้ ตัวน้อย
อืมมึงดู โอ้ซูมมาคักๆมึงก็ดู
อืม
โอ้นั่นน่ะ ก็เอาเลยเนาะ
มันดีก็เลยนะ
โอ้
อืม ง่ายปะ
ง่ายเลย
เออ
โอ้ตายตาย
เออเปิดของเปิดของ
โอ้เอา
มันมันมัน
มาเอาเอาเอา
โอ้เอากลุ่มไอ้ของกันดีเลย หนึ่งตัว
นี่หนึ่งแต้มนะครับหนึ่งแต้มแล้วปะ
แต้มแรก หนึ่งแต้ม
บริคุดแต้มนี่ อ่ะนี่ครับอาทิตย์
นี่นี่มันออดตรงนี้นะ มาตรงนี้นะเบิ้งสถานการณ์เป็นยังไงอยู่
เป็นได้มีปะ มึงไงนะเอา โอ้หาไง มันซีเอ็ดภาพอาชีพบอลอันนี้เด้อครับเด้อคือคือคักกันละ แย่บันไดกับคูดก่อน
ดูข้าง
ได้บ่เนาะตัวนี้โอ้ขึ้นลึกแท้พี่
ลึกเลยมันกินง่ายไม่ได้ปูเลย โอ้ทำ คือทำน้อยอยู่เด้อ
เอา คันมีแล้วมันสิกึบเร็วหรอพี่
มันจะเกาะได้มันเกาะไอ้พริกเอาเนี่ย โอ้ลึกเลย
เลิกปะ
มันคือลึกลึก
ไปเลิกกันไปอันไหม
มันมีอยู่นะมันลึกนะ เกาะเกาะกับปูเลยแต่มันลึก มาลึกเอามันเอาเนี้ย
อืม
ลึก เกาะอยู่เกาะ มันลึก ดิมันตื่นได้กิน
เออ มันเลิกลูกพี่ว่าเอาไปเอาหูไหม
อืม ฟุกฟุกฟุก้
โอ ได้เสย
เสย โอ้ในการนี้ไม่ว่าสิได้ได้เสย
โอ้ตายตายเอาเอาไปได้สองแต้มแล้วครับ
อ่าสองตัวสองชีวิต
แน่
อ้าว
ได้เสยอ่ะ
ได้หลาย
นี่นี่เพิ่นว่าหูไหมนี่เพิ่นว่า มันเป็นนี่บ่ลูกพี่นะคุยป่ะนะ
อืมความเป็นสิละ
เออ ในการนะอันนี้คือหูไหมบ่นี่
แม่น
บ่เลิกบ่นี่
ดูแล้วนี่
ดูละ เอาเอาลองมึง โอ้วิธีหากินครับมันนี่
เดี๋ยวถือลอง ถือเคาะลองลองบงบงบงอยู่
มันดังกันนะพี่เนาะกึดกึดกึดอยู่
อืมมันก้อนในมือเฮาเดี๋ยวสะพัดในมือเฮา อืมเนาะ
โอ้มันตื่นอ่ะนี่
อืมตื่น
เนาะเบิ้ง โอ้แต่ขุมนึงก็ใช้เวลาโดนอยู่เลยเนาะพูดถึง
โอ้ยถึงเนาะทิพย์เศร้าที่อยู่เด้อ
<laughs> พูดที่ได้กิน
พูดแล้วมัน มันเอาอย่างไร เอาง่ายๆเนี่ยครับ
อันง่ายก็ง่ายเนาะ
อืมดูถึงว่าคือแบบนี้
เกาะเกาะอะไรนะคน เสียม เสียมกับเสียมน้อยเด้เสียมสั้นเพื่อนน่ะ โอ้ยเนี่ยลูกพี่เนาะมีบ่พี่มีเด้เด้เห็น
นี่ขาขาวน่ะ
ระวังงูเด้
แม่มา
ระวังงูเด้
ยาตัวนี้แหละ
เออ
นี่ นี่อะไรเลย ที่ตัวมันเพื่อนขา
อืม
มามา
ขุดอีวะลูกพี่ เออนี่อ่อนละอ่อนละอ่อนละ กำลังสู้อยู่ครับตอนนี้พูด โอ้
พูดอะไรเลย
กดเอากดเอา
อืม
เฮ้ย นี่แหละวิถีอีสานดูพี่เอ้ยเนาะ หาอยู่หากินเนี่ยเนาะพูดถึงกัน
หาอยู่กิน
ฮะ
หาอยู่กินเนาะไอ้ปลาของ วิถีอีสานเก้านี่
นี่นี่โอ้นี่ครับนี่ เห็นว่านี่
เห็นกามบ่ครับนี่กาม
โอ้ยนี่ นั่น เอา จับละ นี่เคี้ยวป่ะเนี่ย ยานงูครับต้องใช้ไม้เอาเนี่ย งูเงี้ยวแค่กระป๋อมเนาะลูกพี่เนาะ
อืมอันตรายเลย
โอ้ย จับเอามาดึงมา ตัวใหญ่ตัวนี้
อ๋อ
นั่นโว้ซา
ตัวให้ย่อย
<laughs> มึงหูหูมันเลยเนาะ
โอ้มันเลี้ยว
โอ้มันเร็ว
หูเลี้ยวเขาเออห้ามถึงถุง เลี้ยว
โอ้ตัวหนึ่งกับสีใช้ใช้เวลาดนอยู่
โอ้ใส่หึงเลย
เป็นนาทีสองนาทีแต่คลิปนี้ก็สียาวๆให้เบิ้งนะครับการขุดปู
เออคนละ
อยู่บ้านลูกพี่พามาพอดีพอดีเจอ พอดีเจอได้ผ่านอยู่บ้านมานี่ครับปกติมันไปเห็นงานตั้งไอ้นู่น อยู่ทางนอกพุ่นเด้
ต่างจังหวัด
อืออือ อืออือ
อืมขาด
อ๋อขาจับ
เสียของเลยโอ้หมดเลย
เอ้ยเอาละ เออมัน
โอ้ยากเลย
ปุ๊ ที่ได้กินนี่พี่มันสู้มันคักๆเลยครับผม เห็นปะมันมืดกับมืดเลย
ถ้าย้อนเสียงอ่ะโทรศัพท์บดีเนี่ยมันอยู่
เออ น่ะนี่ เออ <laughs> โอ้ เออ
โอ้ยโอ้ย
โอ้ สู้ตายเลย
อันตรายจิ๊บเลย
เออ เดี๋ยวเอาอีกแล้ว เห็นเขาโตอีกแล้วลูกพี่ว่ะ
โอ้อัดละ
โอ้อัดแล้วนี่
อัดยาวๆเนาะช่วยกัน
เฮ้ยเบิ้งครับโอ้ตื่น คือขวดลมกินลูกพี่ ไปละ
ลงลึกมั้ง หูลึกเนี้ยเยอะหูลึกน้อง หูลึกโอกาสเอาเนี้ย ห้องคันน้ำพอน้ำ
ขุดเมื่อยแล้ว
ขุดเมื่อยไป
เสียงนั่น เสียงน้ำหมดลูกพี่
น้ำ ทีละตัวเลย
เห็นหรอ
ที่มันเอาเนี้ยก็บอกเอาคือกันปล่อย ปล่อยให้มันขยายพันธุ์
เอาเอา ไปหลุมนี้บ่ได้มันลึก
เนี่ยคือปล่อยมัน
อืม คนว่ามาหลุมไหม
ใช่เลย
นะ เชื่อว่าโดนเมื่อกี้
ดูขี้หินสิบอกขี้ตัวเดียวเลย แกะเอาคือขี้หินขี้หินครับ
โอ้ย แค่นว่าลูกพี่
โอ้ขี้หิน
โอ้ยไปไป
ขี้ตัวเดียวนี่
ขี้ตัวเดียวแล้ว
อืมแกะคือคือ
นี่เด้เห็นพอดีเลยนี่ สิลอยกัดมือเลยเออตึงแต้มครับผม อืม นี่ใช้เวลาโดน
ตัวนี้ครับ
ป่ะป่ะปุ้ยเสร็จแล้วพี่
เปิดฟ้าเปิดฟ้า
เอาเอา
ฟ้าจวด
จัดไป
หากินง่ายอีสานครับ มาแป๊บเดียวได้แล้วครับข้อปูอ่ะ
เสียนกอฟูได้นี่ธรรมดาได้นี่ เพื่อน มาแล้วพี่ เออคือสิ่งนั้นพี่
รุด
รุดบ่โอ้น่ะ
ว่าให้มาเตะไปไปนี่ มันตื่นหนึ่งไง
ไง
มันออกอะไรเลย
จกคุณ
บ่งอเราตื่น โอ้ระวังเลย
เออ
ดูเบิ้งดูเบิ้ง โอ้ แม่เนี่ยว่าฟ้ามือได้เท่านี้ ฟ้าข้างขี้ฟ้ามือได้ฟ้าห้องนี่ เด็ดมันสูงเลยฟ้านี่โย่ไม่ยากได้
ฟ้าโหกเนี่ย
ฟ้ามาได้ด้วยไอ้เลยน้องเลย
เดี๋ยวนี่พอได้อยู่ตรงพี่เนาะ
พอสู้ได้อยู่เด่น ฟ้านี่บ่เอาทำเลยครับ
เฮ้ยไม่เห็นหรอกพี่นี่
นี่เนาะอะไรโตโตคออยู่ตื่นเลย มันบ่ได้เลย
แม่นอยู่
อืม
หัน คือ ลุยพุดลุยพุด เอาขึ้นแล้วครับบานนี้เอา เอาเอา เอาโอ้เห็นกราฟแล้ว
ง่ายแต่เอ๊ะได้โอ้โหเด่นคือ
โอ้ยพี่
เยี่ยมเยี่ยม ปวดเลย
คัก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  ได้แล้วครับ
อืม
เมื่อกี้ อุบัติเหตุนิดหน่อยเมื่อกี้นี่โอ้มาแล้วมาแล้วพระเอกปั๊บ
โอ้
อ้วนนะ
สุดยอด
เอาเลยพี่ นี่เอา โอ้ของแป๊บเดียวนะ
มันหอนคุณเหนือเสียเสียงานหลายนะ
อันนี้กับคนจีรอไปไหนลูกพี่
โอ้อันนี้คักคนที่นอนอยู่
เอาไปคักอยู่เนาะ
ที่นอนไงที่นอนมวย
<laughs> จีรอเมื่อยลูกพี่วะ โอ้
นี่วะ
มีอยู่ห้องนี้
อันนึงเลย
อันเนี้ยนะ
วันนี้อันนึงเจ้ามันหนีแล้ว
อันนี้แม่นบ่ครับนี่หรือจังไหนหรือมันขี้โตเฮา โอ้อันแล้วลูกพี่ ขุดไว้ละอันละ หมดละ กีนี่มันอันไว้เนาะต้มเฮาได้หัน
ตุ่มเลยตลาดเลย
<laughs> ต้มเฮาได้หันเนาะอันไว้ยังดีได้ มี
กัดเลยกัดเลยมันดึงขึ้นมาเลย
มีตัวอยู่ครับมีตัวอยู่แต่ว่าอันขี้โตเนาะลูกพี่เมื่อกี้นี่
อืม
ว้า
สับขาลอกเขาเนาะ
<laughs> โมเมนแต่คนตัวนี้
ไม่ใช่อะไร
<laughs> ปูก็ยังซับขาหรอก
ตลาดเนาะ
โอ
ยาตายเนาะก็ได้
้ แน่นอนอีหลีว่ะ เอาเอา เอา <laughs> ขึ้นวะลูกพี่
ขึ้นขึ้น
ขึ้นวะ
ขึ้นดูละ
รุดละโอ้ย
อืม
ซ้ำเดียวกันเอาไปเอ็นเนาะ
อืมว่ายกว่าไปอีกซ้ำ
ก็เอาไปเอ็น
อืม
ไปเอ็นดีตึ๊บตึ๊บตึ๊บแล้วขึ้นเลยเนาะไปเอ็นเนาะ
อืม
อันนี้โอ้เนี่ยซะ ขึ้นแล้ว
ขึ้นแล้ว
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
ขึ้นท้ายเลย
มีแล้วพี่นี่
คิดตาละ โอ้แตะละ
นั่นน่ะรุดแล้วรุด
มีของมัน
นี่
งามัน อะไร
โอ้มันอันนี้มัน
มัน
มันตันหูเนาะ
มันตันหู ตันหูเออของหู
<laughs> มันขวางหูไว้ โอ้ย
ตัว ตัวใหญ่หูหูน้อย อืมอืม
มันขวางหูครับพูนะ โอ้
อืม
เอานี่
มีใครครับไอ้เอฟ
พูดอ่ะ อุ้ย ไปพี่เอา
พอตัวขึ้นมาจากเจ้าหู
อืม
อืม โง่ขึ้นง่ายไป
เนี่ยอยู่ในลูกพี่รูมนี่เอาก้นก่อน
ง่ายง่ายป่าวะ
ดูจังไหน
เอาต้นไม้ไป ตะปูสร้างไว้จากกันนะ
อืม
ว่าขึ้นง่าย
โอ้ผมจะได้กินนี่ครับพี่
ว่าธรรมดาเลย ไม่ได้กินง่ายไปเลยเลย
อืม
อืม เดือกุนเนาะเสียพลังงาน
หึ
เดือกุนเนาะเสียพลังงาน กุนนั่นกุนใดจังไง กุนซอยจัง
ทำอะไรกันนี่ครับก้นนำ
โอ้ สี่มันสี่ห้าเอาเอามาน้อยเอาเอาสี่ห้าหาลูกกระจิ๋วมาเลย สี่ยืนดูเขาว่าเลย
โอ้ย
สี่วันนี้ดูกระจิ๋วใส่มันพกง่ายนะ
เออ
รุ่นปีนี้เนาะ
<laughs> รุ่นมินิ
อืมนี่เป็น
เสียมคุดดอกกระเจียวอันนี้นะ ใส่ใส่ไอ้ใส่ของพิษเพื่อเพี้ยนมันบ่
แม่ความ
กันลำบากเจ้าของบาทดิ โอ้ยลูกพี่ดิ ปกติมันสิเสียมยาวได้เพิ่นนะ
ว่าสิก้นกิโลเนาะข้างตัวห้าอย่างเนาะ
เดี๋ยวถ้ามีเทศกาลคุจิรอเนาะลูกพี่
แม่
ขันมาท่านวะมาเจอเดี๋ยววะ มันน่าเลยคือคุจิรอฮะ
ช่วงกิ้วเขาเลยเขาเหลืองเลยกิโล
แม่นวะ นะเดี๋ยวขึ้นมาอีกลูกพี่
เป็นง่ายกันนะ
เห็นตัวบ่โอ้ลูกพี่ว่าห้าไม้นี่ยะบ่ลูกพี่
อืม
ยะแน่เนาะ
อืม
แต่ลองมึง
ทำไมสำคัญ อืมก็ทำไมตัวนี้
นั่น
อ่าเห็นนี่ทำไมนะ
มันก็ฉลาดของมันเนาะ
อืม มันเอ็ดไปแล้วมันถือตัวมันถือห้าไม้เอาเนี้ย
อืม
อืม ทีนี้ตัวขาย่างยุ่งลง
โอ้ยาวพี่
ตัวนี้บ่ไหวตัวนี้
ไป
ปล่อยมันไปให้พันซะ บ่
โอ้บนาสิได้ลองเบิ่งแล้วพี่พี่เอาเถอะ มันสิเสียเวลาแห่งสีเรียเวลากันไอ้หนึ่งก็ดีเด้
มันตั้มนะ
เออ
มันตื่นหน่อย
ผมมันไหม้เนาะอันนี้เนาะ
ไม่
โอ้ย
โอ้ยยันแห้งดึงตรงเบื้องจะว่าเลย
นั่นแหละ
ดึงเอาเรื่องมันก็เตะกระจายกระจายนั่นเลย
คือนั่นเลยว่าปัญหามัน
ไปหาเป็นเส้น
แน่นแล้ว
ไม่
นาน
บ่บ่ได้เลย
โอ้ได้การ
โอเค
นี่ เออ เพิ่งซื้อหรอกครับมันบ่เห็น เอาลองมึง
ตาเราพึบอยู่นี่เอาเบิ่งดู เบิ่งเด้อนี่ ทางขึ้นมาอะไรหรอย้อนแสง มันทายลำบาก
นั่นแหละจะทายให้เบิ่งด้วยแล้วเอามันดีขึ้นมาแล้วเอา นี่แหละครับ โอ้ลูกพี่นี่กันเนาะ
มาสิได้ได้ง่ายตัวเนาะ อ่าเฮ้ย
พอสิเห็นก็ได้ ลุ้นนำได้ขนาดนั้นว่าง่ายนะฮะน่ะ
เออขนาดง่ายเลย
โอ้ย
แล้วนี่
มันเกิดพวกมันเนาะ โอ้ย ขนาดง่ายก็เป็นหน้าที่พุ่นนะ
ง่ายเป็นที่ห้าทีนี่
โอ้เดี๋ยวมาแล้วครับปึ๊บปึ๊บมาแล้ว จะซัดเลยนี่ นี่นี่ ได้การ ขนาดง่ายนะนี่คุณนะมาดูคุณ
ปล่อยยังไงมัน
หัน
เราอยากให้ปล่อยบ่ปล่อยมัน
นั่น เออเออ กลับแดนกันนะเอา
อืมอืม
โอ้ย เอาพี่เอาโอ้
ว่ากัดเล็กมันกัดมือมือมันต่อฮะ
โอ้
อาจจะนี้เลยของของรุดเด้รุดรุดเด้
แล้วกะโอมานบลูพี่
อ๋อคือเขา
หลังจากชมเป็นนาทีสองนาที
ให้บอกว่าหาที่อยู่แล้วอย่างอีพอได้ตัวนี้
ฟุดอ่ะ
พูดง่ายเลย
โอ้ ในการ เอาอีกแล้ว
อ่ะ อีของดีเลย ของอ่อนมันออกมันอ่อนมันของ
เอา <laughs> นึกว่ามันล้างแล้วลูกพี่เนาะ ไปแล้วลงไปแล้วลูกพี่ นึกว่ามันล้าง
มึงว่ามันมีแล้วเราห้องเจ้า มีมีเสย เป็นไงออกมาเลย
อืม
ไง
โอ้เสียง
เออมันอยู่ตัวใหญ่ห้อง อืม
หืม ดึงเนี่ยบึ้งเนี่ยฮะ จะเป็นหน้าที่แล้วได้เนาะพูดถึง ขนาดว่าเอาง่ายแล้วเนาะ
อืม กำลังตื่นนี่
โอ้ ไม่รู้พี่
ขาขานี่ขาตัว
อ๋อ
โอ้ใช้เวลายังไง
<laughs> ใช้เวลาขนาดตัวนี้
ใช้เวลาเลยครับไม่ธรรมดาเลย สองสอง
สองอันเลย
สองอันเลยเลยโอ้
เออ มาแล้ว
โอ้
พูดนะ
โอเค แอบแอบ
แน่ ฮิว
เงียบละ
<laughs> ลูกพี่ว่า เนี่ยว่าได้ก็ใส่ ใส่เสียมแล้วเนาะ
โล อืม
ไปไหนเอาเบอร์หูนะ ดึง
ง่ายรู้ได้เวลาตานโอ้โอ้โอ้นะ
อืม โอ้ยง่ายบ่นี่
อืม
<laughs> ว่าง่ายได้ดิ พูดอ่ะ พูดอ่ะเห็นนะตรงนี้บนเอิญน่ะมา นี่ละ
เห็นขา
พูดอ่ะโอ้ย นี่ไปได้นั่น เอานี่พี่ เออมาเลยพี่เอาแล้ว จุด
ตัวนี้ก็ไม่ได้ฮะปุ๊
โอ้
อีไปเลย ยัง
รุดเลยพี่ <laughs> สิรุด
ยังนะตั้ม
เอา
เดินไปเลย
เออ
นี่มันถึงคนให้
โอ้ยพูดนะ ได้การ
ตัวไม่ฮะใครจะฟ้องเลย
ครับผมกลับเลยได้บานนี่ผมลูกพี่พากลับแล้วลูกพี่
ครับแล้วติดฟ้องแล้ว
หมานปะหมานเลยเนาะ
ฟ้อง
เตรียมของเลยนะ
แล้วของน้อยแต่ไม่ของใหญ่ ของน้อย
พี่ของเลยพี่เดี๋ยว ผมที่เอานั่นแหละฮอนเทิร์นเดี๋ยวจะถ่ายให้เบิ้งครับ แต่ว่าตอนนี้กลับแล้วไหวแล้วเมื่อยฮอนพร้อมนอนพี่ อ่ะครับผม เดี๋ยวค่อยเจอกันเดี๋ยวที่รายงานอัปเดตว่ามันได้หลายได้น้อยมันนี้ฮอนเทิร์นก่อน นอนพี่เนาะ ไป ผ่านทางแล้ว เดียดครับนี่เมื่อกี้ไปหาปูมาครับลูกพี่ แช่ปูกันไว้ล้าง นี่ครับ โอ้คือกะกะเนี่ยเนาะ โอเคครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยครับเด้อ ไป เดี๋ยวโอ้โอ้เนี้ย